บรรยากาศท่ามกลางลมหนาวพี่น้อง มาขึ้นอ้อยไปขายครับผม ปีนี้ราคาอ้อยก็เป็นที่น่าพอใจแน่อยู่ครับผม ขายสดตามร้านเล็กก็ตันละ 1,400 ครับ แต่ราคาเบื้องต้นโรงงานก็ 1,400 อยู่ครับ บวกน้ำตาลความหวานเข้าไปก็คาดว่าสิตก 1,500 1,600 ปีนี้ สำหรับปีนี้ครับผม ครับ ใช้เวลาตัดอยู่มื้อหนึ่งก็ขึ้นออกมื้อละเที่ยวครับผม เอามื้อละ 2-3 ตันก็พอ สองตายายครับผม การทำงานบ่ต้องมีหยังมากมายครับ สร้างรายได้ใส่ครอบครัว เศรษฐกิจพออยู่พอเพียงครับผม นี่แหละ ชีวิตชาวไร่อ้อย แม่ยายหน่อย คนเหล็ก คนเก่ง หญิงแกร่ง ยกมัดอ้อยบ่ครับ โอ้ย สุดยอด แข็งแรง อายุสิปาเข้า 60 แล้ว เก่ง บ่ว่าสิขึ้นมันขุดมัน เก่งทุกอย่าง แม่ยายหน่อย สตรีเหล็ก หมายเลข 1 ว่าซั่นเพิ่นว่า แห่งขุนเขาภูกอง นี่แหละครับ พูดมาแล้วครับ เว้าแล้วเราก็ยกมาแล้ว ขึ้นอ้อยขึ้นมันเก่งครับ เป็นคนสู้ชีวิต บ่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาการทำมาหากิน บ่เคยน้อยใจในวาสนาว่าเกิดมาจนครับผม ชีวิตคือการดิ้นรนการต่อสู้ หาเงินหาทองสร้างครอบครัวให้มีอยากมีกิน เพื่อความอยู่ดีมีแฮงตอนเฒ่าตอนแก่ พอได้เก็บได้กำ นี่แหละครับ ไอดอลครับ ไอดอลของสตรีเหล็กครับผม ส่งลูกเรียนจบหมดครับ ลูกก็ได้ทำงานทำการดีหมดแล้ว แต่ว่าแกก็บ่ยอมแพ้กับเวียกกับงาน สิ่งที่เคยเฮ็ดเคยทำมา แกอยู่ซื่อๆบ่เป็นครับ เพราะว่าคนทำงานนี่ให้นอนเว็นอยู่บ่ได้ครับผม ต้องมาทำงาน ลูกก็บ่อยากให้เฮ็ดดอกงาน ว่ามันหนักเฒ่าแล้วให้พัก แกก็บ่ยอมพักครับ มาหาตัดอ้อยครับ ตัดอ้อยเจ้าของ ถ้าของเจ้าของแล้วก็ไปรับจ้าง มัดละ 4 บาท 5 บาทครับ ไปหารับจ้างเพิ่นก็ได้มื้อละ 500 600 แกก็เอา โอ้ สุดยอดครับผม และชีวิตการทำงานการเกษตรการต่อสู้ ครับ จบคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับผม